Orange. Blue. Yellow. Green. Green. Black.
Black ไม่ใช่แยก
Pink.
Pink ไม่ใช่พริก
Blue.
Red.
มาม่าได้ไหม
ทำไมจำสี
มาม่าไม่กล้าจะจับมา
ไม่ ทำไมนายจำสีแดงไม่ได้ตลอดเลยอะ
Pink.
เอาวางวางวาง เอาใหม่ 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 โอเค เอาใหม่ แก้ตัวใหม่ จินจินเอามือออกนะ เหมยเอามือออก เดี๋ยวเดี๋ยว เหมยระบายสีไป เอาใหม่นะ กัดเอามือออก
Blue.
อะไร อะไร เอาใหม่ ตั้งสติ
Pink.
Pink.
Blue.
Blue.
Green.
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 Green พูดไม่ชัดเหรอ
Orange.
โอเค
Yellow. Green.
Black. เอาสีนี้นะ สีอะไร ลืมบ่อยมาก สีอะไร สีอะไร Red.
Red.
เออ